เอาละครับวันนี้วันที่ แปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับในช่วงเช้าก็ยังไม่มีบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีของนักแสดงสาวแตงโม นิดาเดินทางมาให้ปากคำหรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับที่รัฐสภาครับนายกฤษณะศรีพิมพ์บุญสวยนะครับทนายความของคุณแม่น้องแตงโมเองพร้อมด้วยนางภานุชดา สิริยุทธโยธินนะฮะซึ่งเป็นญาติของน้องแตงโมเนี่ยก็เดินทางไปพบกับนายสมชายแสวงการ
กับผม
สวในฐานะของประธาน
มีอะไรทุกอย่างผมจะผ่านคุณนายกด้วย
กมธ.นะครับ
รับทราบว่าผม
ไปครับเพื่อขอความเป็นธรรมนะฮะขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมตรวจสอบ
ครับ
การทำงานนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโมครับ
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว ในมุมมองผมก็
โดยนายสมชายก็กล่าวว่าทนายความได้รับอำนาจจากคุณแม่และญาติของน้องมาหารือกับตน
ผมขอพูดได้ไหมครับว่าขอขอมันเป็นเรื่องคดีนะ
นะครับและก็คุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับเพื่อขอให้กมธ.เนี่ยเข้ามาช่วยดำเนินการเพื่อให้เกิดความถูกต้องในการตรวจสอบทั้งการชันสูตรพลิกศพ หรือว่าทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ ดังนั้นนะฮะกมธ.จะรับเรื่องไว้และจะเข้าคณะกมธ.นะครับนำไปปรึกษาหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในวันที่ สิบสี่มีนาคมครับ
เพราะผมจะผ่านคุณนายกก่อน
ต่อมานะฮะนายกฤษณะทนายความของน้องแตงโมเผยว่า
นะครับผมเป็นเรื่องคดีผมประสานกับทางคุณแม่ให้แล้วคุณแม่ก็จะ
พร้อมเปิดกว้างนะครับให้ทนายความคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมค้นหาหลักฐานที่ปรึกษาได้นะฮะโดยการผ่าพิสูจน์ร่างน้องครั้งที่สองเนี่ยนะฮะยังขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่ครับ
คุยกับผมว่ามีอะไรทุกอย่างผมจะผ่านคุณนายกด้วย แล้วคุณนายกก็จะ รับทราบว่าผม
ในการที่นายดายศนะฮะพี่ชายของน้องแตงโมถอนตัวไม่ร่วมหาความจริงกับทนายษิทรานะครับทางนายกฤษณะก็กล่าวว่านายดายศเองได้พูดเคลียร์ใจกับคุณแม่โมแล้วนะฮะโดยมีตนเนี่ยเป็นกาวใจซึ่งพี่ชายของแตงโมจะระบุให้ตนเป็นผู้ ทำคดีเพื่อให้คดีความออกมามีความชัดเจนมากขึ้นส่วนพี่ชายจะขอถอยออกไปก้าวหนึ่งครับ จากประเด็นที่ปอนะครับและโรเบิร์ตครับสองคนที่อยู่บนเรือเตรียมที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับนักแสดงสาวแตงโมนะครับในวันที่ สิบหก มีนาคมท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับล่าสุดครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะฮะผู้ประกาศข่าวคนดังครับพี่หนุ่มกรรชัย เผยว่าเบื้องต้นนะฮะทราบว่าปอเนี่ยไปติดต่อวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะฮะจากการติดต่อไปยังคนสนิทของหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้นะครับให้ข้อมูลว่าปอเนี่ยติดต่อไปที่วัดจริงเพื่อติดต่อขอบวชแต่ทางหลวงพี่เองเนี่ยนะครับหลวงพี่อุเทนเนี่ยตอนนี้ปฏิบัติธรรมในภาคเหนือครับแล้วก็ให้รอตรวจสอบก่อนนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะบวชได้หรือเปล่าเนื่องจากอยู่ในระหว่างดำเนินคดี มากันที่พลตำรวจตรีอุดรนะครับ รองผบช.ภาคหนึ่งนะครับ ก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้บอกว่า แม้ว่าสองคนนี้ไม่ว่าจะปอและโรเบิร์ตเนี่ยเป็นผู้ต้องหา แต่เมื่อได้รับการประกันตัว และไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนี ก็เป็นสิทธิ์ของทั้งสองคนที่จะบวชได้ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสงฆ์ต้องติดตามกันต่อไปว่าระเบียบของสงฆ์เนี่ยมันทำได้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางพลตำรวจตรี อุดรย้อมเจริญนะครับ ก็ได้แถลงถึงความคืบหน้า แล้วก็เปิดเผยว่าตำรวจนะครับ ได้ขอเก็บ ดี เอ็น เอ บนเส้นผมของนายโรเบิร์ต อย่างที่น้องหญิงได้เล่าไปในข่าวแรกนะครับ แต่ว่าคุณโรเบิร์ตเองเนี่ยเขาหวงคุณ เพราะว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนหัวล้อหัวล้าน และเพิ่งไปทอผมมานะครับ มันก็เลยรูปภาพก็เลยเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมนะฮะ จากเหตุการณ์ที่โรเบิร์ตเนี่ยนะฮะไม่ยอมให้ตำรวจเนี่ยเก็บเส้นผมไปตรวจสอบ เนื่องจากเพิ่งไปทอผมนะผมมากับเหตุการณ์ที่โรเบิร์ตเตรียมบวชให้กับน้องแตงโมนะครับ รวมถึงปอด้วยเนี่ย ก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ครับ บอกอ้าวหวงเส้นผม เอ๊ะแล้วจะยอมโกนหัวบวชได้ยังไงล่ะ
อืม
อืม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ